สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้า จ้า มื้อนี้หนูบ่ได้มาชวนกินข้าวพี่น้อง <laughs> หนูมาทักทายจ้าพี่น้อง ก็มีเรื่องสิคุยเนาะจ้า พอดีว่าเมื่อคืนหนูเห็นช่องยูทูบหนึ่งจ้ะ เพิ่นพูดถึงเรื่องสแปม อันนี้คือสำหรับหนูก็คือเป็นข้อมูลใหม่เลยจ้ะพี่น้อง ก็คือหนูบ่รู้เลยว่าสแปมคือหยังเนาะจ้ะ แล้วทีนี้หนูก็เลย เอ๊ะ เพิ่นเว้าเกี่ยวกับหยังสแปม หนูก็เลยไปค้นหาในกูเกิลว่าวิธีลบสแปม คือว่าสแปมมันคือหยังเนาะจ้ะ <coughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้หนูก็เลยว่า โอ้ย สแปมมันคือแบบว่า คือเท้าความก่อนนะจ๊ะ ก็คือว่าสแปมนี่ก็คือว่า ยอดวิว สมมุติว่าเฮาเข้าไปเบิ่งช่องของหมู่ของพี่น้องนะจ๊ะ ก็คือว่าเฮาต้องเข้าให้ไปถึง 30 วินาที เฮายังกดไลค์ กดหัวใจ หรือว่าคอมเมนต์ หรือว่าถ้าสิให้ดีที่สุดก็คือ 1 นาทีพี่น้อง ถ้าฉะนั้นมันสิโดนสแปมข้อความที่พี่น้องส่งมาช่องหนู หรือว่าพี่น้องส่งไปช่องใด คือบ่ฮอด 30 วิหรือ 1 นาทีนี่ มันสิเด้งไปเป็นช่องสแปมเลยเด้พี่น้องเอ้ย หนูก็เพิ่งรู้ นั่นแหละจ้ะ หนูก็เลยว่า เอ้า แล้วทีนี้หนูก็เลยอยากรู้ว่าเข้าไปเช็คจั่งใด พี่น้องเข้าพิมพ์กูเกิลคำว่าวิธีลบสแปมพี่น้อง มันจะมีช่องหลายๆ ช่องที่เพิ่นสอนแนะนำดีขนาด พี่น้องเข้าใจ พี่น้องลองพิมพ์เข้าไปเด้อว่าวิธีลบช่องสแปม เผื่อพี่น้องบางคนที่ยังบ่รู้ข้อมูลนี้จ้ะ สำหรับหนูก็คือหนูก็บ่รู้คือกันเนาะ เพราะว่าหนูเพิ่งทำยูทูบใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยหนูก็เลยเข้าไปศึกษาข้อมูลนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือว่าของหนูนะโดนสแปมประมาณเกือบ 150 คอมเมนต์นะพี่น้องที่โดนปิดอยู่ เพราะว่าหนึ่งก็คือเข้าไปก็คือคอมเมนต์เลย กดติดตามเลยแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง สแปมมันก็เลยเด้งไปอยู่ในช่อง ข้อความมันก็เลยเด้งไปอยู่ในช่องสแปมพี่น้อง หนูบ่สามารถเห็นเลย หนูเข้าไปนี่ 100 กว่าคอมเมนต์ที่ว่าหนูบ่เห็นนะพี่น้อง หนูก็ต้องไล่ลบ ไล่เบิ่งว่าอันใดที่มันสมควรเปิดเผย อันใดที่ว่าสมควรลบออก เพราะว่ามันบางข้อความมันก็แบบเฮาคิดได้นะจ๊ะพี่น้องว่าอันใดมันสมควรบ่สมควรเนาะ นั่นแหละพี่น้องลองเข้าไปเบิ่ง มันก็มีผลต่อเฮาแหละ เฮายังได้เห็นว่าอันข้อความของพี่น้องที่ตอบโต้กับอันส่งมาหานะจ๊ะ หนูก็เลยเข้าไป โอ้ หลายขนาดพี่น้อง นั่นแหละ หนูก็บ่รู้คือกัน อันนี้มันก็คือข้อความ ข้อมูลใหม่สำหรับหนูเนาะจ๊ะพี่น้อง กับพี่น้องลองศึกษาเข้าไปดู สำหรับพี่น้องคนที่บ่รู้เนาะ หรือว่าคนที่รู้ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังเนาะว่าสำหรับหนูก็คือเป็นข้อมูลใหม่อีหลีพี่น้อง นั่นแหละ ก็คือทางที่ดีที่สุดก็คือว่า อย่างน้อยถ้าเฮา คือคลิปนี้เฮาบ่ค่อยเบิ่งจบกันทุกคลิปอยู่แล้ว ทุกช่องอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลางคลิปก็ยาวเนาะ ก็คือว่าเอาตามถืกกฎก็คืออย่างน้อยก็คือชัวร์ก็คือ 1 นาทีเลยพี่น้อง นั่นแหละ ยังกดไลค์ ยังคอมเมนต์ หรือว่ากดรูปหัวใจก็อย่า จั่งใดก็อย่าเนาะ นั่นแหละก็คือ 1 นาทีก็คือชัวร์เลยพี่น้อง เฮาก็สิเห็นข้อความของพี่น้องเข้ามา แล้วก็เฮาก็สามารถเห็นของผู้อื่นเข้ามานำ อย่างหนู หนูก็สิคอมเมนต์ฮอด 1 นาที เพราะว่าพี่น้องยังได้เห็นคอมเมนต์หนู แล้วก็ได้ติดตามหนูเนาะจ้ะ เพราะบางคนที่ว่าคอมเมนต์มาหาหนูบอกให้ติดตามเด้อจ้ะนะคะ แนวนี้หนูติดตามบ่ได้ หนูบ่เห็น บ่แม่นว่าหนูบ่ได้ตอบนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือหนูว่าง หนูพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยพี่น้อง ก็คือเฮามีเวลาตอบ ก็คืออยากให้เวลากับตรงนี้นะจ๊ะ ก็คือให้ความสำคัญกับพี่น้องทุกคนว่าพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ ก็คืออยากให้กำลังใจ เฮาก็อยากให้กำลังใจตอบ แต่ว่าหลายคักพี่น้องที่หนูบ่ได้ตอบ คิดเบิ่ง 150 กว่าอันคอมเมนต์น่ะ ตั้งแต่ที่หนูทำยูทูบมา นี่ก็ตั้งแต่วันที่ 3 จนฮอดมื้อนี้ก็หนูเฮ็ดคลิปน่าจะประมาณ 66 67 คลิปนะพี่น้อง นั่นแหละ รวมๆ กันกว่า 150 คลิปที่ว่าโดนสแปมไปนะจ๊ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง หนูก็บ่มีหยังหลายดอก หนูก็เห็นว่ามันเป็นข้อมูลใหม่และเป็นที่ให้หนูแบบอยากเล่าสู่พี่น้องฟังว่าเผื่อยูทูบใหม่คือหนูนะจ๊ะ ที่ทำยูทูบใหม่บ่รู้นะจ๊ะ นั่นแหละก็ลองเข้าไปศึกษาได้พี่น้อง ง่ายๆ ก็คือเข้าไปว่าวิธีลบสแปมในยูทูบ มันสิ ช่องเพิ่นสิบอกง่าย แล้วก็เข้าไปง่าย เช็คง่ายพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เป็นประโยชน์หลายๆ จ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะพี่น้อง หนูก็บ่มีหยังดอกจ้ะ ก็คือว่าก็มาบอกกล่าวทักทายนะจ๊ะว่าหนูก็เพิ่งเป็นความรู้ใหม่ของหนู นั่นแหละจ้ะ จ้าพี่น้อง หนูไปแล้วจ้ะ เพราะว่าหนูสิออกไปข้างนอก เดี๋ยวยังทักทายกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปละ ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาชมคลิปหนู หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่น้องบางคนที่บ่รู้เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าบางคนรู้ก็รับฟังหนูคือกันนะจ๊ะ เพราะว่าหนูก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าอ๋อ มันสแปมมันคือหยังเนาะจ้ะ ก็คือเป็นข้อมูลนะจ๊ะ นั่นแหละจ้าพี่น้อง ไปละจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะ